ซ่อนพี่น้องเอ้ย
อ้าวครับเริ่มแล้วครับมื้อนี้ครับแรงนี่ก็อีกคือเก่าคือเดิมครับผมบ้านสวนจ่าส่งร็อคออนซอนนี่ครับกับศิลปินจ่าส่งร็อคออนซอนครับแซบตาสวดครับ อันนี้ก็พอลุงเด้อครับนี่พอลุงพอลุงพอลุงสมศักดิ์ครับเพิ่นมากินข้าวแลงน้ำน้ำผีน้ำนอง อันนี้ท้องก้อนครับนี่
พอลุงดูดูพอลุงอีก
ครับสวัสดีครับ
ครับมื้อนี้สิกินลาบเป็ดมื้ออื่นเพิ่นสิเดินทางลงกรุงเทพครับ
พอลุงก่อน
ครับมื้อนี้
ครับ
ก็เลยมาเรียกสลองกันสักวัน
แม่นครับผม
ไม่กินลาบเป็ดทั้งวัน
บางเมนูด้วย
ครับ
แซ่บๆครับมีแต่เนื้อแซ่บๆครับบ่ไม่รู้ครับ
บางเมนูด้วยนะ
เมนูเมนูเมนูครับ
อธิบายยังไง
ครับนี่
นี่
ทอดอะไรเป็ด
อืม
ลาบเป็ด
อืม
ลาบลาบเลือด
อำ
อำ
อำอำ
อำ
อำ
อำสูตรสูตรเบ้าหย่อมันบ่ครับ สูตรเบ้าหย่อเมืองนครพนม
อำอันนี้อำ
นี่แป้งนี่
อันนี้เลือดแปลง
นี่แป้ง
ครับผมครับ
ต้ม โอ้โห
อันนี้ต้มครับ
แม่แปลก
นี่แหละครับ อีสานบ้านเฮาวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาได้มาพ้อกันโดนๆ
ส้มพีส้มน้องส้มพีส้มน้อง
อ่า ครับตุ้มพี่ตุ้มน้อง ผู้มาจากกรุงเทพกรุงไทยไปสู่งานสู่การ
มีแต่เนื้อแซ่บๆครับ
ครับโดนๆได้มาพ้อกันเทียหนึงครับ
เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งจะบาทนะมาเบิ่งจะบาทนะ
เอาแซ่บตาสวดยิ่งหวาน
ครับ
มันจะล้มมั้ล่ะยังไงเนี่ย
ด้วย แม่น
โอ้สุดยอดครับ
อืมแซ่บตาสวด
แซบตาสวดสายาเพิ่นครับ
มากินน้ำมากินน้ำกันนะครับพี่น้องเด้อมามา
วิถี คนอีสานบ้านเฮาครับผม
มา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 เด้อแซ่บ
เติมพลังก่อนสิลงไปสู่งานสู่การเนาะครับเบาท้องก่อนครับ
ครับผม แมนครับผม
ครับ
แซ่บครับแซ่บมากินกันลาบเป็ดแซ่บครับสูตรเบ้าหยอกก็เบ้ากินนะ
ครับ ทีมงานเบาหย่อเมืองนครครับ
สวัสดีครับผม
ครับ ทีมงานพี่ทอง
สวัสดีครับ
อีกผู้หนึ่งครับเบากฤษณะเบาดีเจกฤษณะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกินข้าวด้วยกันนะครับตอนแรกมีลาบเป็ดแซ่บ
ทีมงานครับผมครับน้องไส้ น้องไส้น้องฮักมาจากนครพนมครับผมครับ
กินเพื่อท้องก่อนแซ่บ
บรรยากาศ บ้านสวนจ่าส่งร็อคออนซอนครับ
พ่อไปรับเอง
วันนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ
พ่อไปรับเอง